สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าไพเขามาวัดเนาะค่ะ มีโอกาสถ่ายป่าใหม่ในวัดให้เบิ่งเนาะค่ะ วัดป่าสิริพันธวงศ์บ้านป้าไพเองค่ะ ป่าใหม่ยังหนาอยู่ค่ะ เป็นป่าดงดิบเนาะค่ะเนาะ ข้างในก็จะเป็นวัดเนาะค่ะ ข้างในก็จะเป็นวัด อันนี้ก็เป็นทางเขาวัดเนาะค่ะ เอาธรรมชาติมาฝากจ้าที่ยังหลงเหลืออยู่เนาะค่ะเนาะป่าดงค่ะ พี่น้อง อันนี้ก็คือขังในวัดเนาะค่ะสิมีเจดีย์เนาะค่ะ อันนี้ป้าไพมาหับยายเนาะค่ะ ก็เลยถือโอกาสถ่ายให้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ ว่าข้างในวัด ร่มรื่นดีค่ะ วัดนี้เย็นมากค่ะ ร้อนๆค่ะ เขามากค่ะ ผ่อนคลายเย็น เย็นสบายเลยค่ะ